สร้างคน ซึ่งจะ ไหว้กันเงินครับทีนี้ไหว้กันเงิน ไหว้กันเงินนี้นะครับ อ่าอยากให้มีนักจ้างคนเพราะว่าก็หมู่บ้านเนี่ยที่ทำอยู่เนี่ย เงินหมู่บ้านได้ต่างๆเนี่ยที่เบิกจ่ายอยู่มันส่งถึงหมู่บ้านต่างๆนานาก็มีสร้างคนเหมือนกัน ซึ่งในนี้ ในเรื่องของวัดเนี่ยครับ ก็ ถือว่าเป็นส่วนรวมเหมือนกันต้องมีร่างคนเหมือนกันนะครับที่จะดูแล กำก้อนนี้กำก้อนนี้ผมเคยเห็นนะ เคยมีถ้าไม่ได้แรงนี่เคยมีตา เคยมีนาเรก เคยมีนาวงนะครับกำก้อนแต่อันก็คืออยู่โต๊ะไปแล้ววันนี้ก็อยากให้ศึกษานะครับได้มาเสนอกันไหมว่า ไอ้นั้นนั้นเซ็ตไปแล้วเซ็ตเลยก้อนนาเรกที่จะเที่ยวแกก็เคยคุยให้ผมฟัง ครับ ก็วันนี้ก็อยากให้ศึกษานะครับที่ประชุมแห่งนี้ ได้เสนอกันว่าคณะกรรมการฝ่ายการเงินสร้างคนเนี่ยครับเป็นใครบ้าง เชิญครับ
ต่างปาเตียน ต่างปาเตียนยกมือ ต่างปาเตียน จริงเล่งตาแล้ว เออ
ได้นำตากัน
ตาเนอก็ตา
เทียน
ฮะ ต่าง
ไม่ครับมันอยู่ที่มันอยู่ที่เจ้าตัวนี่มันอยู่ที่เจ้าตัวคนที่เราเสนอว่าเขารับได้ไหมครับแต่ว่าเนี่ยได้เวรไม่ว่าจะเป็นใคร
ต่างเลย มันกันนำนำ กันนำตาปาเตียน เขาก็เนื้อไม่เอา
มันว่าคนแก่ๆไปหาทางยากแล้วหรือไปกดบัตรยากแล้วทุกวันทำตาดวงอีตาย
เพื่อว่า
ทุกวันถ้าดวงได้
ไม่เพื่อว่าไหว้กันนั้นมันมีโอกาสคนต้องปันเพื่อนั่นเพื่อบัญชี เห็นด้วยยกมือครับ ฮะ พิจารณาที่แล้ว อ่า คนยิ่งยิ่งกับตัวนี้
อืม
ต่างมีคนเสนอต่าง
มีผู้ใหญ่เดินหรือไม่เดิน
อ่าต่างใครเห็นด้วยไหมครับ อ่าต่างนะครับ
มาเป่ารันเนอร์ก็ไม่เอา
เห็นด้วยนะไม่มีใครค้านนะ
การเงินแต่ละคนเนาะ
มาถึงหมอไฟว่าอาจจะ วันปลาวันไรแบบนี้มาถึงย้ายล่วงด้าแกเดี๋ยวมาพูดด้าตัวเองนะมันเละไม่อ้ำคือว่า เราเห็นว่าถ้าล่างมันมีความไม่เปิดการยายเป็นคนยิ่งๆนะซึ่งว่าว่าเนี่ยช่วยดูแลวัดช่วยกวาดวัดเวลา
ตาแล้วพี่น้อง
คุณยายก็ได้ครับคุณยายก็ได้ไม่พูดได้แต่ว่า
เออพี่น้องอย่าไปนั่นเด้อถึงคนอื่น
ช่วย อ่าช่วยไม่กินจันกินได้นี่ดูหน้าที่มังกรายกหรือว่าไม่ปัญญารับฟันได้แบบแล้วนะครับอันนี้ก็อันนี้ก็คือบางที่อาจจะมีงานมีการสมมติว่า
โลร้อนคนอื่นเลย
วัดอาจจะจัด
เออเล่นออกไป
ตอดว่าป้านะมีการเลี้ยงนุ่มจีนมีอะไรเนี่ยครับการเนี่ยคนร่างคนนี้ถือว่าเป็นพวกเมเร่งในการทำกับข้าวในการทำอะไรต่างๆที่ท่านนะประมุขเนี่ยนะอ่าเป็นเมเร่งง่ายนะครับวัด
อย่างก็แต่งตั้งวันนั้นแล้วเพื่อว่ามีนะมีงานล้านทักที่แล้วนี่
เรื่องไงบ้างครับ
เออไม่ไม่ไม่ ไม่
เรานะครับ
ทำไม่รู้
โอ้นายเอกก็เสนอกันว่าเป็นไฟ อาจารย์นูปโภ
นะ มันมันก็ต่างกัน
แล้วก็ก็วิวายมากระต่ายยกขึ้นมา มีอยู่เดียว ซึ่งการยาใจคนเดียวว่ามีความรู้เรื่องการศาสนาอะไรกันนั่นนะ เพื่อที่จะบางที่ มีกิจกรรมเลยจะได้มีความรู้เรื่องเรื่องศาสนาได้มาพูดคุยบ้างนะ จริงๆนั้นวันนี้ไม่ไม่
มันก็เยี่ยมมาได้
ก็ ในเรื่องของ
แนะนำปลาหน่อยไม่เป็นไรนะ
บางทีอาจจะในเรื่องล้านล้าน